สบายดีมื้อนี้พ่อใหญ่บ้านเฮ็ดพิซซ่าเด้อพิซซ่าเวียดเนี่ยแต่แซ่บพออันนี้มันเอื้อยเด้อนางกินหมกหมูหมกหมูหน่อยหม,ก,มลลกเจ้อันนี้ก็พ่อใหญ่พ่อใหญ่บ้านเฮ็ดอย่างไรพิซซ่าเวียดพิซซ่าเวียดไฟอ่อนๆเราใครใส่ป่ะนี่ชีสพร้อมอ่ะอือโอ้หักได้ดนี่เนาะ ครางปรุงกับีิท่านี้แหละมาเด้อไผอยากเด้อกินกันเด้ออื้ะแต่แซบเนาะแซบอยู่เด้อีนเด้อพิซซ่าเนี่ย หมักเมื่อกวานม,มันแซ่บย่อนผู้กินคือแซ่บย่อนผู้เห็ดน,หน่องนอี่เนาะมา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 กินพิซซ่า,า,า <c oughs> กินไลฟ์โฟมานางลินอยูนนี่แหละเย็นๆ

ลักระโบคืออยู่ห้านน่อันนี้เขาห้องพิซซ่าเวียดใส่เบคอนใส่ชีสใส่ออนเนียนอ่ะมีแฮมมีไข่เพีนเหลือนี่เขามีใส่รอนอ่ะปะมีอย่างแน่นำ้ำต้องไฟอ่นอนๆมันบ่ ตาแซบบ่พี่น้องถ้าแซบเป็นตาแซบแล้วกดไล่กดแช่์ให้ในเด้อขั้นตอนต่อไปก็ะโหลกชีใส่หลายๆนี่ค่อยมกักจัดให้ นาตาผู้เฮ็ดกับผู้นี่เนาะใส่เบิ้งดูค <laughs> นนั้นมันผู้กินโอ้ผู้นั้นนางกินไม่อย,ากกอย่างตกยใหญ่โอโหตาแซบเนาะไปเก็บให้นี่แป็นบัดเดียวโอ้คักคักคัก ตอนนี้แม่ <Hello. S 2> ก็ได้กินละตอนนี้ก็แล้วแล้วเนะาะอาเตรียมที่ได้กินแล้วพ่าน,นี้ก็ถือจานยืนถาอยู่เตรียมกินพิซซ่าพิซซ่าแซ่บพิซซ่าครับเป็นตะกินบอพี่น้องเป็นตะกินบอมาเด้อมาเด้อผู้ใดอยากน้ำ สี่มือพูุ่นี้เดอ้อใส่ใส่เบ่งดูโอ้ <laughs> ขั้นตอนตัด <laughs> เอาโอเคพอกันคลิปหน้าเดอ้อทอนนี้ก่อนบายบาย